รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัดโดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซบนัวทั่วไทย แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะ หญิงรังสิการโรจน์ชีวินนะคะ วันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการบินกินเฮค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวชะอำค่ะ ดูกันว่านะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวไปกินที่ไหนตามมาเลยค่ะ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อย คำไหนคำนั้น บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ค่ะตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่ร้านไปนาคาเฟ่ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าร้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่ร้านไปนาคาเฟ่หัวหินชะอำค่ะ และนี่นะคะหญิงอยู่กับพี่ผู้จัดการค่ะ พี่เลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แต่บรรยากาศที่ร้านนี่คือดีมากคือมองไปนี่ก็คือแบบเราสามารถแบบกินกาแฟกินอาหารแล้วก็ชมทุ่งนาได้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วนี่พี่เลมีอะไรมาแนะนำหญิงบ้างคะวันนี้
นี่ค่ะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ signature ของร้านนะคะ
ค่ะ
เป็นตำถาดไปนาค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นนี่ค่ะเลยนี่เลยค่ะยำแซลมอนค่ะ
อื แล้วอย่างเครื่องดื่มนี่คือเรามีอะไรแนะนำบ้างคะที่นี่
Signature เด็ดๆเลยที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องสั่งเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะชานมไข่มุกพ่นไฟค่ะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่เราคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาตชิมสองสิ่งนี้นะคะอย่างอันนี้คือมันเป็นส้มตำถาดเหรอคะหรือว่า
ค่ะเลยค่ะ ใช่ค่ะเราจะมีให้ลูกค้าเลือกได้ทั้งแบบใส่ปลาร้าหรือว่าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะแต่เนี่ยถ้าแนะนำก็คือให้ใส่ปลาร้าเพราะว่าเป็นสูตรเด็ดของเราค่ะ
อา อืมแต่อย่างอันนี้ ขอชิมหน่อยนะคะ อืม
เป็นไงคะ
อร่อยเลยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ดีดีมากๆดีมากๆน้ำปลาร้าอร่อยมาก คือปกติเป็นคนไม่ค่อยกินปลาร้าเยอะมากแต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่าแบบทำออกมาได้พอดีมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยจริงอันนี้อืมแล้วส่วนอันนี้ก็คือเป็น
เป็นยำแซลมอนค่ะตัวนี้จะก็เลือกได้เหมือนกันใส่ปลาร้าหรือว่าไม่ใส่เหมือนกันแล้วก็แซลมอนก็จะสดมากเหมือนกัน
อืม อืมอร่อยมากคือมันไม่ได้แบบเผ็ดจนเกินไป แบบรสชาติพอดีแบบทุกคนสามารถทานได้ค่ะค่ะแล้วนอกจากที่อาหารที่เป็นยำๆแบบนี้แล้วนี่คือเรายังมีอาหารอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะนอกจากยำเนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกสเต็กมีทั้งพิซซาของทานเล่นค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีขนมปังปิ้งด้วยค่ะแล้วก็จะมี
อืม อื ม
ที่ซุ้มฝั่งทางด้านนู้นนะคะก็จะมีเป็นซูชิขายด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วคือถ้าทุกคนถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมานี่คือสามารถมาได้ทางไหนยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดว่ามาแล้วก็เข้ามาเนี่ยจะอยู่รอยต่อระหว่างหัวหินชะอำอะค่ะถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกยังไงก็สามารถ search หาเส้นทางได้ที่เพจไปนาคาเฟ่หัวหินชะอำเป็นภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมีเบอร์ติดต่อของที่นี่ไหมคะ
มีค่ะเบอร์โทรก็0936406521ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและช่วงต่อไปนะคะหญิงก็จะพาทุกคนนะคะไปบินชิมแชร์ค่ะอยู่ที่ว่าหญิงจะพาไปที่ไหนนะคะ
อันนี้เราก็ใส่ปลาไปเลย
ปลาลงไป ปลาที่นี่คือจะรู้เลยถ้ามาเห็นจริงๆคือสดมากๆนะคะเนี่ยอันนี้คือเป็นหอย
มันจะเป็นหอย
แมลงภู่หรือเปล่าคะ
ใช่หอยแมลงภู่ครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมดูนะคะมันจะเป็นเปลือก
เรา ใช่มันจะเป็นตัวให้เลย
อา
ทานง่าย
อร่อยมาก
ครับ
เนื้อปลาคือมันแบบ มันไม่ลุ่ยอะค่ะมันแน่น
มันยัง ใช่มันสดครับมันเด้งเด้งอยู่ตอนนี้
อืม
เป็นไงบ้างครับ
ไม่คาวเลย
ใช่มันจะไม่คาวอันนี้มันจะหวานตัวหอยด้วย
อืมเนื้อแน่นมากเลยค่ะ
ครับเนื้อแล้วเนื้อมันจะหวานด้วยอันนี้
อืมหวาน
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซบนัวทั่วไทย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่ในช่วงของบินชิมแชร์ค่ะและตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่ที่ครัวป้าเฉลียวนะคะสวัสดีค่ะคุณป้ารื่นค่ะวันนี้คุณป้ารื่นจะทำอะไรให้พวกเราได้ชิมกันค่ะ
ค่ะสวัสดี ทำเมนูฉู่ฉี่ปลากระพงค่ะ
ซูชิปลากระพงหูฟังแล้วน่าทานมากยังไงคุณป้ารื่นลองทำให้พวกเราได้ชิมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ครั้งแรกก็ใส่กะทิก่อน
แค่เทก็มีกลิ่นแล้วค่ะคุณป้า
ค่ะ แล้วก็เคี่ยวกะทิ นิดหน่อยก็ใส่เครื่องปรุง
อันนี้คือเราต้องใส่อะไรต่อไปคะเนี่ย
ใส่เครื่องแกงค่ะ
เครื่องแกง
ค่ะ
เป็นพริกแกงทำเองของทางร้านค่ะ
ค่ะ แล้วก็เคี่ยวหอมๆหน่อย อันนี้เราก็ใส่ปลาไปเลย
ปลาลงไป ปลาที่นี่คือจะรู้เลยถ้ามาเห็นจริงๆคือสดมากๆนะคะเนี่ย
<chuckles>
แล้วหลังจากปลาสุกนี้เราต้องตามด้วยเครื่องเคียงนะคะ
เครื่องเคียงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ดูเหมือนง่ายเลยนะคะแต่ ถ้าตัวหญิงเข้าไปทำไม่น่าจะรอด <laughs> ปลาอาจจะไม่สุก โหน่ากินมากเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูฉู่ฉี่ปลากระพงนะคะเดี๋ยวเราออกไปชิมกันเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วหญิงนะคะก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านค่ะพี่เบสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะร้านนี้คือเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาประมาณ20ปีแล้วครับ
20 ปี
ใช่ตอนแรกมันเป็นแพปลามาก่อน แล้วพอนั่นลูกค้าเขาถามถึงอาหารอะไรเงี้ยคุณยายเลยทำอาหาร ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่รุ่นคุณยายเลย
ใช่เลยกลายมาเป็นร้านอาหารจนถึงวันนี้
ค่ะแล้วนี่ที่ร้านนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหมกหอยครับ
อันนี้คือเป็นหอย
มันจะเป็นหอย
แมลงภู่หรือเปล่าคะ
ใช่หอยแมลงภู่ครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมดูนะคะมันจะเป็นเปลือก
เรา ใช่มันจะเป็นตัวให้เลยทานง่ายแล้วจะเป็นอันนี้เป็นปูนึ่งที่เราแกะให้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากจะแกะเท่าไรไม่อยากมือเลอะอันนี้เป็นข้าวผัดปู
ค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ
ครับแล้วก็กะพงน้ำปลาอันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลากะพงครับ
ฉู่ฉี่ปลากระพงก็คือที่เราทำเมื่อกี้เลย
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ <laughs> อร่อยมาก
ครับได้เลยครับ ครับ
เนื้อปลาคือมันแบบ มันไม่ลุ่ยอ่ะมันแน่น
มันยัง ใช่มันสดครับมันเด้งๆอยู่ตอนนี้ อันนี้มันจะเป็นปลาทะเลไม่ใช่ปลาเลี้ยงครับ ใช่
เพราะอย่างปลาที่อยู่ในน้ำตรงนี้คือไม่ใช่เราไม่ได้เอาปลาตรงนี้มาทำใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้เอามานี่คือเลี้ยงให้ลูกค้าดูเล่นเฉยๆ ใช่
มันตัวมันจะใหญ่แบบใหญ่มากเข้ามายังตกใจเลยเฮ้ยหรือเราต้องกินปลาตัวนี้หรือเปล่าก็คือเรามีแพแยก
ใช่ ใช่ครับใช่คือคนเรือเขาได้มาอย่างเงี้ยเราก็เอามาเข้าร้านแต่ส่วนอันนี้คือจะเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูเล่นเฉยๆ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตัวมันจะใหญ่มาก
อันนี้คือเป็นห่อหมก
ใช่ครับเป็นหมกหอย
อ๋อเดี๋ยวหญิงขอชิมก่อนนะคะ นี่จะได้หอยเป็นตัวแบบนี้
อืม
อืมหอมห่อหมกมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่คาวเลย
ใช่มันจะไม่คาวอันนี้มันจะหวานตัวหอยด้วย
อืมหวานหวาน
ถ้าห่อหมกปลาทีมรสมันจะ soft ลงมากว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืม
ใช่
แต่ปกติคือกินแล้วมันจะมีความแบบคาวแต่คือนี่ไม่คาว
ไม่ครับ
เพราะตัวห่อหมกก็คือแบบหอมเหมือนหอมเครื่องเทศด้วยแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไป
ใช่ครับอันนี้จะพอดีทาน
อื มดีมากๆค่ะงั้นเดี๋ยวขอลอง ปลากระพงนี่คือปลากระพงทอดใช่ไหมคะแล้วมันก็คือ
ใช่ใช่
เหมือนมันแข็งมันยังแบบ มันทอดได้แบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ใช่
เพราะปกติไปบางร้านอะจะเจอแบบ
มันจะแข็งแข็งข้างในแข็งข้างนอก
คือมันแบบเคาะ ก๊อกๆอย่างเงี้ย <chuckles> บางอันก็คือแบบเกรียมมากอัน่นี้คือแบบอร่อยมากแล้วตัวน้ำจิ้มก็คือเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
อ๋อ ใช ใช่ครับใช่
หวานมากพอดีอืมใช่ค่ะชอบมากค่ะ
มันจะออกหวานใช่ครับ
<sighs> มาถึงเมนูเด็ด
<chuckles> ครับ
<chuckles> อันนี้คือเมื่อกี้พี่เบสบอกว่า ถ้าจะเนี่ยทำมาแกะให้เลยเพราะว่าเวลาบิดอ่ะมันจะกินง่าย
ใช่ ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อย
อ่ะดูนะคะ
บิได้เลยครับอาโอเค
บิด เฮ้ยดูดิ
ก็จะเป็นกรรเชียงใช่
พอดีมากอะค่ะทั้งคำพอดีเป๊ะ แล้วก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มได้เลยนะคะอันนี้
ใช่ครับอันนี้ ครับได้เลยครับ
ขอลอง อืมเนื้อแน่นมากเลยค่ะ
ครับเนื้อแล้วเนื้อมันจะหวานด้วยอันนี้
อืมหวาน อย่างปูนี่คือเราก็เลี้ยงเองด้วยไหมคะ
ปูนี้คนเรือเขาจะหามาให้แต่มันจะเป็นปูวันต่อวันครับ
อืม อืมก็คือ
ใช่เนื้อมันเลยจะหวาน
ถ้าเลยคืนหนึ่งเราก็ตัดทิ้งไม่เอา
ใช่ครับ
อืม
คือเราจะพยายามเก็บให้มันพอดีวันอะไรเงี้ย
อืมอันนี้อร่อยอร่อยมากๆแล้วถ้าหญิงจะแชร์
ใช่
location นี่คือหญิงต้อง tag ว่าอะไรแล้วเวลามานี่คือมายังไงคะ
อ๋อ tag ว่าครัวป้าเฉลียวครับ
อืมครัวป้าเฉลียวค่ะ
ใช่ ส่วนถ้าจะมาก็พิมพ์ใน Google Maps ได้เลยว่าครัวป้าเฉลียว แล้วจิ
ก็คือจะขึ้นเลย
ใช่ครับจะขึ้นมาเลยหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ร้านก็ได้เบอร์032503148
ค่ะ
หรือเบอร์มือถือก็ได้0923545941ครับ
อืมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบสมากๆนะคะ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดลงแล้วค่ะอาทิตย์หน้านะคะเราจะพาไปกินไปเที่ยวอะไรรอติดตามชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles> ขอกินก่อนนะคะ
ครับได้เลยครับ
บินกินเฮ